กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน ก็ยินดีต้อนรับท่านเข้าสู่ช่อง บ่าวแสนบ้านเฮาอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องกับมื้อนี้เนาะบ่าวแสนก็สิเดินทางไปบ้านกุดฮีเนาะเมืองสองคอนแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็แต่โลแหละเนาะที่บ่าวแสนบ่ได้เข้าไปเนาะกับมื้อนี้บ่าวแสนก็สิเข้าไปหาเอื้อยเรือนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็เฮาได้ซื้อข้าวสารกระสอบหนึงไปมอบให้กับเอื้อยเรือนแล้วก็นม แล้วก็ขนมน้ำเนาะที่เฮาซื้อไปในมื้อนี้ ก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่อยู่ต่างประเทศ ยู เอส เอ เนาะที่เพิ่นฝากเงินมาให้นำบ่แสนจำนวนหนึงเนาะให้บ่แสนไว้ซื้อข้าวให้กับครอบครัวที่เพิ่นบ่มีข้าวกินนี่แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ตั้งแต่เพิ่นเฮ็ดเฮือนแล้วบ่แสนก็ยังบ่ได้เข้าไปจักเทื่อเนาะมื้อนี้เฮาก็สิเข้าไปเยี่ยมยามถามไถ่เบิ่งเอ้ยเรือนเนาะว่าเพิ่นใช้ชีวิตความเป็นอยู่เป็นจังใดเนาะหลังจากที่เฮาเฮ็ดเฮือนให้ซานให้เพิ่นแล้วแล้ว ว่าชีวิตความเป็นอยู่เพิ่นสิเป็นจังใด อ่าเพิ่นสิพัฒนาขึ้นกว่าเก่าบ่หรือว่าเป็นจังใดเนาะก็มื้อนี้เฮาก็สิพาพ่อพี่น้องไปเบิ่งเนาะพ่อพี่น้อง ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบมุกขอบใจ แม่กะไซและก็แม่รอนเนาะที่เฮ็ดเฮือนให้กับเอ้ยเรือนเนาะจนแล้วพุ่นแหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็ต้องขอขอบมุกขอบใจหลายเด้อขอให้แม่ทั้งสองอยู่ดีมีแฮงเนาะ สาธุ ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องไปติดตามรับชมนำกันได้เนาะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ว่าแสงก็มาฮอดเฮือน เอื้อยเรือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ <laughs> เพิ่นก็อยู่เฮือนพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> เดี๋ยวเราก็สิบอกให้อ้ายมาอั่น อ่าเอาข้าวก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย อึ๊บ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเดี๋ยวว่าแสนสิไปบอกให้อ้ายมายกเอาเข่าก่อนเนาะ นี่พ่อแม่พี่น้องว่าแสนก็ซื้อข้าวมา กระสอบหนึ่งเนาะก็สามสิบโลพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็มีอัน ขนมแล้วก็กับนมน้ำสองแพ็คที่ว่าแสนซื้อมามื้อนี้เนาะ นี่เราสิเอาขนมไปก่อนเนาะ เอาขนมไปให้เพิ่นก่อน แล้วก็ให้อ้ายมาเอาข้าวพ่อพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวว่าแสนสิเอารถไปเมียนโฮมอีกเนาะเพราะว่า มาฮอดอันเฮือนเพิ่นยามใดนี่ก็มีแต่ แดดซุเทื่อพ่อพี่น้องเอ้ย แดดร้อนเนาะยามฮอดช่วงเที่ยงตลอด เป็นทางขึ้นเฮือนของเพิ่น <laughs> อ๋อนี่เนาะ เฮือนใหม่เพิ่นก็พ่อพี่น้องเอ้ย คักอีหลีเนาะ อ๋อสบายดีอ้ายสบายดี โดยโดยโดย <laughs> โอ้ยอยู่ก็อยู่เฮือนพอดีเนาะพ่อพี่น้องมื้อนี้ <laughs> เออ อ่าสบายดีสบายดี โดย อ่า เป็นจั่งใดเนาะบ่ได้ไปทางไหนบ่มื้อนี้
โดย อยู่แต่เฮือน
อยู่เฮือน อ่าสบายดีอันเอื้อย
โดย สบายดี
<laughs> ผู้ใดนี่
หึ
อ่ะผู้ใดไผใช่
มาลีน
ฮะ
เพิ่นมาเล่นนำ
เพิ่นมาลิ้นบ่อ๋อ <laughs> เลยเลย เอ้าเป็นหยังเอ่ยฮะ
ฮ้อง
เป็นหยังเอ่ยนี่ ฮะ เอาบ่ขนมนี่ ฮะ เอาบ่ขนมนี่ <laughs> อ่ะขนม อ่า เอ
ขอบใจเนาะขอบใจเด้อเนาะ
้ ยเนาะ <laughs> ให้ลูกไปใช้เพิ่นจาน
ลงทง
ลงทุนอีกแหละ
ลงทงซองเมื่อนะอีแม่ผู้หนึ่ง
<laughs> โอ้ยเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่อยู่
มายามใดก็มีแต่ลงทงเนาะอันนี้
โดย
<laughs> เออโดยโดย
ไอเสียงมานั่งอยู่ติ
เจ็บตาเดีย ไม่ทางตา
เจ็บเอามาทางตา โอ้ไปเฮ็ดหยังจังมาทางตา ฮะ
เปิดเดือนนี้
<laughs>
ขึ้นต้นไม้
ขึ้นต้นไม้ <laughs> โอ้ขึ้นมาขึ้นต้นมะขามบ่
โดย
อ๋อไปไปไปยกเอาเข่ากันมาเดี๋ยวมาใหม่ <laughs> เดี๋ยวจะเอารถไปไว้โฮมก่อนฮ้อนแดด <laughs> ให้อ้ายนี่เอาเข่าก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ เออ อะไร บ่ ก็บ่
ก็
คอยเอาออกก็ได้ เออโอเค <laughs> เอออ้ายเพิ่นเอาไปก่อนเนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวแสนสิเอารถไปเมียนโฮมคือเก่า จั่งสิมาสัมภาษณ์อ้ายใหม่เนาะ เอา <laughs> สบายดีสบายดี โอ้ยเนาะ <laughs> ทักทายกันพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโอ้ย <laughs> สบายดีเนาะ <laughs> บ่มีหยังบ่มีหยัง โอเคเราก็สิไปหาเรือนก่อนเนาะบัดนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้เราก็มาคนเดียวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะ <laughs> ช่วงนี้แยกทางกันกับบ่อจิตบ่อต้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้องช่วง บ่ค่อยได้ไปนำกันเนาะ เราก็ เอาแล่นหลาย อืมจ้ะ น้ำก็เหี่ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ย นี่เพื่อนเพิ่นกันเนาะ อ่าอยู่ทงหน้าพอดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยอยู่ริมทางนี่เนาะใกล้ริมทาง โอ้โห โอ้ยเหยียบน้ำกันเนาะอันนี้ ว่าสิมาเก็บเอาอยู่เหยียบซ้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เห็นซะ โดยโดย นี่เพิ่นใหม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว้าเจ้า เป็นจางปางเนาะอันนี้ <laughs> โอ้ โดยโดย <laughs> โอ้ กินขนมใหญ่ๆเลยเนาะ <laughs> อ้อแหลดลายพอพี่น้องเลย
โดย
ช่วงเที่ยงฮอดตอนเที่ยง
อืม
ช่วงบ่ายพอดีเนาะ
อืม
อืมจ้ะอ้อแหลดเห็นยังชั่วโมงนี้ก็
โดย ชุมื้อนี้
โดย
โอ้ย ปอกมะขาม
ปอมะขาม
โดย
เอามะขามไม่ใช่นะ
เพิ่นไปหาเอาแถวทุ่งล่ะ
อ่า อ๋อขายบ่
โดย
เออ โดยโดย
เอาเลยเอา
โลเท่าไรเพิ่นขายอ่ะมะขามอ่ะ
มันลงเลยเด้ ขามกะ
ให้มานั่งอยู่พี่ก็ได้
พี่
หมื่นหนึ่งสามสี่สิบนะ
อืม
โลหนึ่งสี่พันกีบ
โอ้โลหนึ่งสี่พันบ่
เอาดูดูดู แขนขนมเลยแกะนะ
อ๋อ
เอา สวบใส่สวบใส่
โดยโดย
อืม
มันก็เริ่มเบิดแล้วมั้งเดี๋ยวนี้เนาะแต่โลนมะขามกัน
โดย แต่บ้านอื่นมาเอา
มะขามเขาเองบ่ได้ว่าไงมะขาม
ห้าหรอเอาอย่างเงี้ย
มะขามพระเจ้าบ่ได้ว่าไง
โดย
เขาซื้อน้ำกระเจ้า
อ๋อแล้วเขาไปซื้อเอาบ่
ขอชื่อ โดย
เลย
อ๋อ โดยเป็นจังได๋นอนเฮือนใหม่
<laughs>
ฮะ <laughs> ฝันดีอยู่บ่
ที่อยู่
<laughs> เออเนาะ อ่ะกูเก่าแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
แม่นตึงๆว่าบัดนี้
แม่น
ให้ฉัน
<laughs>
ที่ได้แต่เอ็น
ฮะ
มันเอ็นมันบ่งามตอนมาเอ็นแหละ
มันเอ็นบ่
โดย
โอ้
จะบ่ติงอย่างนี้
มันเอ็นมันเป็นจังไดคือเอ็นเนาะ
ไม่อ่อน
อ่ามันถือว่าเป็นน้ำไม้เฮายังบ่แห้งบ่เนาะ
โดย เอา
เอาไปได้กินข้าวกินน้ำหรือบ่นี่ ฮะควรข้าวเพิ่นได้
เพิ่นกิน เพิ่นกินแล้ว
<laughs> ลูกเพิ่นให้เนาะพ่อพี่น้อง โอ้ยเนาะ ไปได้บักม่วงบักแตง ออกหมากแล้วบ่
ฮักกะ ฮักกะหมากฮักบ่มีน้ำ หมดน้ำโดย
บ่มีน้ำเบิดน้ำบ่
โดย
เอ่อ
น้ำก็บ่มีสิ
เอาเอาใช้ใช้หดแต่บัดนี้
หึ
เอาใช้หด น้ำอ่ะ
น้อง
เอาใช้พูดให้เพิ่นบ่
น้องเทิง น้องเทือกอะ น้องแหงแล้วก็ปะ
ปะ
อืม
บ่มีน้ำ
บ่มีน้ำหด
เออ ปะจังได๋เนาะบักม่วงกำลังงามนี่พ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
<laughs> เนาะโอ้ย
ปะตอนบ่มีน้ำแหละ
เอ่อมันก็ ลามเครือออกนั่นแหละเนาะ
พวกใส่หมากเลยได้นะ
อืม
เออลายแต่บ่ จังให้ปลูกอะ
ให้
ให้ครึ่ง
สาม พุ่นได้จ้ะของไผจ้ะตัว
เขาก็เจ้าตัว
ตอนนั้นเขาเจ้าขายแหละตอนนั้น
ขายแล้วบ่
โดยอันนี้ปลูกพอได้เด็กน้อยกิน
เออ
ลุกลุก
<laughs> บ้านเดียวกันบ่อันนี้น่ะเป็นคนบ้านเดียวกันบ่เอ่ย
โดย
โดย
อืม มาดินนำกันเนาะ <laughs>
มันเย็นแล้วมานั่งเล่น
แม่นแม่นอยู่นี่เย็นเนาะอยู่นี่เนาะ <laughs>
เย็นแล้ว
เย็นดีอะอยู่นี่
นั่งซื่อๆ <laughs> ยังอันน่ะ
เอ้ยมีแผนสิสร้างสาหยังบัดนี้ต่อไปวางแผนอนาคตแบบใดบัด
และฟังเบิ่งและฟังไปก็มีน้ำก็ปลูกไปเรื่อย
อืมปลูกผักปลูกหญ้าบ่
ๆโดย
<laughs> โดยโดย
ปลูก
ก็เฮ็ดเอาเนาะแนวใดที่อันนั้นเนาะสิกุ้มครอบครัวเราก็สร้างสาเอาได้เอ้ยบัดนี้ก็เนาะ
โดย
เรือนชาติเพิ่นก็เฮ็ดให้เราส่ำนี้แล้ว
ว่าเอิ้นไปนั่งพุ่นนี่
โดย
เอิ้น
ว่าก็แม่นมีน้ำก็สิปลูกอีกว่ายังบ่ได้ยะได้ถอยเพิ่นแล้วแนวปลูก
ไปไปนั่ง
อ๋อแบบว่า บ่บ่มีน้ำเนาะตัวนี้เนาะ
โดย
น้ำก็เบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นว่า ลูกชายเพิ่นก็ลงทงคือเก่าเนาะ
ลงทุ่ง <laughs> ผู้หนึ่งอะเมื่อบ้านนำแม่เฒ่าแม่เฒ่าเอาเมื่อ
มาดู บ่กล้า
อ๋อเพิ่นเมื่อบ้านบ่
โดย หายอยากเมื่อ
อ๋อไม่เฒ่าใช่
แม่เฒ่าอยู่บ้านแหละ
อ่า
เพิ่นเอาเมื่อนำ มาส่งผู้หนึ่งให้เอาผู้หนึ่งเมื่อยเอ้า อืม
เป็นจั่งใดดีใจอยู่บ่ได้นอนเรือนใหม่นี่
โดยดีใจ
ดีใจส่ำใด
ดีใจเด้อ
<laughs>
สองเก่ามันเลยจ้ะ
ดีใจแรงบ่
ไป
โดย
<laughs>
พ่อบ้านก็มาแวะอยู่มื้อวานนี้
อ๋อเพิ่นถามบ่
ก็บ่ก็เพิ่นก็บ่เป็นหยัง
บ่มี จักบ้านแต่ไสเพิ่นเคยมาแวะ
อืมเอาเพิ่นมาแล้วเพิ่นสิมาแวะอยู่นี่บ่
เออมื้อนั้นก็แวะ
อ๋อ
แวะจอบแล้วก็เมื่อ
<laughs>
มันอยู่น้ำพอมันยังอยู่
อือมันบ่ได้ให้ได
เนาะเพิ่นอยากอยู่นำพ่อเด้
อยู่นำพ่อ <laughs>
<laughs>
ถ้าว่าแค่ ได้น้ำนี่สิปลูกหมักถั่วหมักแตงอีก
อ๋อปลูกอยู่หม้องใด
และหม้องเก่านั่นแหละ
อ๋อ โดยโดย เพิ่นก็เคยถามว่าแสนมาอยู่เนาะเรื่องน้ำแต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ ติดต่อมาเลยเนาะ เพิ่นก็เคยถามอยู่เรื่องน้ำก็
โดย
ถ้าว่าเราเจาะน้ำเจาะหยังนี่แพงบ่อยู่บ้าน
หลายปานใดวะของอันนี้ บ่แต่
สามพันปลาย
อือสี
สาม
มันเป็นเงินบาท
ม่วงนี่แหละ
อืม สามพันปลายเนาะ
มันก็ตามเราเทิงน้ำไว้คัน
โดย
คันบ่นานเทิงก็มันก็มันก็บ่เป็นไรใหม่
นี่วางนี่ก็สิหลายอยู่น้ำน่ะเนาะนี่
อ๋อตามอีกตามน้ำเนาะ
โดย
วางนี่
ก็
มันก็สิบ่อันนั้นดอกมันก็หัวมันมีน้ำสางมันนั่นน่ะเนาะ
บ่บ่นั่นดอกแถวนี้เนาะ
มันแห้งนะ มันจิเทิงไว้อยู่ดอกกันอุ๊ยอุ๊ย
ถึงไว้อยู่น้ำเนาะ
เอา
ไผใช่เพิ่นนี่
วันนี้ร้านเฮา
ลานบ่อ๋อลาน
เย็นดีเด้อเดี๋ยวนี้ ไผมาไผก็ยังนอนเล่น
อยู่นี่บ่
โดย
<laughs> มันเย็นเนาะ
โดย
โอ้เตียง คือบ่เฮ็ดดีๆแน่เลยเตียง
โอ้
ถ้าเฮาว่าเฮ็ดดีๆบ่คนมาแวะนอนนั่ง
เพิ่น
เนาะ
นั่น
มันห่มดีเย็นดีได้หม้องนี่ เฮ็ดใหม่ได้บ่ได้เด้อ
คนจะเต็มฮัก
โอ้ <laughs> ตะกี้เคยมีคนมาดิ้นมาหยังบ่ ฮะ
หลายขนาด
บ่แต่ก่อนน่ะนะ
โดย
บ่แต่ก่อนก็มีมีบ่
ตอนนี้
นี่
มี
มีบ่ผู้ผู้มานั่งดิ้นนำนี่นะ
อือ
แต่เฮือนหลังน้อยๆอะนะ
มี โดย
อ๋อแต่เฮือนหลังน้อยเพิ่นก็มีอยู่เนาะ
หลายอยู่ มี
อ๋อ
อันนี้ ผู้ป้าอยู่ผู้ก็มา
อ่า
มาเล่นมา
เฮ็ดเตียงดีๆไว้นั่งดิ้นเนาะ แล้วก็
ผัดเย็น
เนาะเดี๋ยวว่าสิแนะนำเรื่องเรือนชานก็บ่ให้มันรกเด้อ
โดย โดย
ไว้เป็นที่เป็นทางสิ่งของเฮาก็ <laughs> ไก่ไผใช่นี่
ใกล้เฮือนน่ะ
เออเอื้อยบ่ได้มีบ่ไก่
โดยบ่มีพอโต
<laughs>
งัวควายก็บ่มีนับแต่ไก่แต่กา
นั่นคือว่าแหละเนาะเฮาก็หามาเนาะหาไว้ซื้อหยังมาเทื่อโตเทื่อใดแล้วก็มาเลี้ยงแพร่พันธุ์ไปว่าแหละ
โดย โดย
ขายว่าแหละมันใหญ่มากะ บ่ได้ซื้อข้าวต้มขนมสู่ลูกกินแหล้ว <laughs> เอ้ยผู้นี้เพิ่นมีลูกจักคนจ้ะ
เอาผู้เดียว
ผู้เดียวแม่นบ่
โดย
โดย
อ๋อเฮ็ดหยังซะซุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ดอิหยังเว้ามะขามคือกันนั่นล่ะ
อ๋อ <laughs> เอาขาคือกันบ่
โดย
เฮือนเฮือนอยู่พุ่นเฮือนทางไหนบ่พุ่นบ่อยู่ริมทางบ่
เรือน ในข้อยนี่แหละ
โดยเฮือนเพิ่นในหิมทาง
อ๋อ โดยโดย
อยู่ไสอยู่กับลูกแล้วก็มีแม่ผู้หนึ่งสามคนสี่คนทางหลาน
อืม อยู่บ้านนี่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดอันเพิ่นเฮ็ดนาแซงเบิดเลยบ่เขตนี้หรือว่าจั่งใด
โดย
เพิ่นอยู่แถวใดเพิ่นเฮ็ดน่ะอยู่
เดินทางเส้นนั้นไป
มันมีน้ำบ่เขตน่ะ
ดูดอันน้ำนองแบบคือมีแนวนี่นองเนี่ยนี่กระโดดใส่เขาเอา
อื ม เฮาเฮ็ดนาแซงนี่ช่วงช่วงใดแบบว่าเฮาได้เก็บเกี่ยวช่วงเดือนใด
เดือนสี่บ่
ช่วงเดือนสี่บ่
จ้ะ บุญถาแล้วนะ
บุญธาตุบ่
อันนี้มันก็ถือผ้า
เออแต่นี่มันอันนั้นแล้วกลมแล้วนะ
ประมาณสี่แค่ สี่แค่ค่อยเดือนสามพุ่นล่ะ
อืม เป็นหยังล่ะ ฮะ
อ้ามื้ออื่น
ไม่ให้ลูกใจว่า
เขาเจ้ามาเอาบุญเฮือนลังนี่แหละ
ไผ
เพิ่นออกเลขขี้แคบช่วงนะ
มื้อมื้อใด
มื้อบ่าวมาตะมิดเด้
อ่ะ
มื้อมาผู้เดียวช่วง
อ๋อมื้อมามื้ออันว่าขึ้นเฮือนแล้วนั่นบ่
โดย มาเพิ่นว่าพันว่าเอาบุญเฮือนคนเต็ม
เอ้า
ก็บอกเขาเจ้าว่าซื้อเลขขี้เข็บไผก็บ่ซื้อ
โอ้ได้ขี้เข็บออกบ่
โดยต้นก็มีแต่ต้นแดงแดง
ออก
แลมา
ฝันบ่ได้ว่าจั่งใด
พัน
มื้อขึ้นนอนเรือนใหม่นี่บ่
โดย
อ๋อ
มื้อบ่าวมาผู้เดียวตำบิดตำบ่อแหละ
อ๋อโดยโดย
อ้าวปู่มีว่าเลขขี้เข็บบ่จัก
เอ้ยบ่ได้ซื้อบ่จ๊ะ
บ่ได้ซื้อ
ที่ ซื้อเลขอยู่บ่เอ้ย
บ่บ่เคยเล่น
อ๋อบ่เคยเล่นเนาะ
บ่ค่อยลิ้นแล้วก็บ่อยากซื้อแหล้วเนาะ
โดย
อ๋อดีแล้วเนาะ
บอกเขาเจ้าเขาเจ้า
มีแต่ว่าบอกเขาเจ้าซื่อๆเนาะ
โดยบอกเขาเจ้ากระเถิกคนละพันละได้นะ
อ๋อ ว่าแต่ก็ยังงงอยู่เนาะมื้อน่ะว่ามาว่า
โดย
ขึ้นเอ้าว่าขึ้นเด้อขึ้นมื้อนี้ก็ได้เพิ่นว่าคือกันเอ้าคือว่าขึ้นมื้อนี้ก็ได้ว่ะแบบว่าบ่เฮ็ดอิหยังเลยบ่วะขึ้นแบบนี้บ่แต่อันบ้านของเอ้ยอะ
มันก็
แล้วแต่บ่
แม่นแล้วแต่ผู้ขึ้นไวกับผู้ขึ้นช้าเนาะคันผู้ขึ้นช้าก็ก็ไปหาเว้าผู้เว้าคนมานั่นเนาะ
อื ม
โดย
ก็มีผู้เฒ่าผู้แก่พา
ก็ยังแปลกเอ้าเพิ่นว่า
อยู่บ้านน่ะก็บ่เคยได้มีแต่หามื้อหาวันมัน
ขึ้นมา
อืมอันนี้ว่าจากก็ยังยุ่งเพิ่นว่าหามน้ำขึ้นก็ได้เอ้าคือหามน้ำขึ้นก็ได้เนาะว่ะ
ขึ้นเฮือน
คือง่ายแท้ว่ะ ก็ยังงงอยู่
เฮาก็ยังงงได้
เอ้าว่ะ
อ้าวเฮาว่าอันพ่อบ้านก็ว่าเอ้าถ้าให้เขาเจ้ามาขึ้นให้เอ้าจักแหละเฮาก็จนงง
โอ้เจ้าของเพิ่นก็งงคือกันเนาะพี่น้องเพิ่นก็
งงแหละ
เอ้านึกว่าว่าแสนนึกว่าตามตามมันฮีตของบ้านเฮามันบ่ตามประเพณีบ่หรือว่าใดๆแล้วแต่เฮาสิเฮ็ดบ่อันนี้เนี่ย
แม่นคันผู้อันนั้นก็หามน้ำขึ้นแล้วก็แล้ว
อ๋อตามอีกตามเฮาตามเฮาเนาะว่ากันเนาะ
โดย
เฮาผัดบ่เคยอยู่บ้าน
อ้าวนี่บ่ได้แม่นบ้านเอื้อยเองบ่จ๊ะบ่ได้แม่น
เป็นคนหม้องไข่
อ๋อ
พี่คนกุฎี
ที่ว่าเจ้า
เพิ่นเป็นคนบ้านอื่นแล้วก็เพิ่นมาอยู่นำผัวเนาะว่าแล้วก็เนาะ
โดย
ผัวแต่งมาเรือน
โอ้โดยโดยแล้วอันขออนุญาตถามอีกเนาะพ่อแม่ของเอื้อยได้จ้ะเพิ่นยังอยู่บ่เดี๋ยวนี้ก็
อยู่
ยังอยู่บ่
อยู่เบิด
โอ้ยังอยู่เบิดเดี๋ยวนี้
โดยเฮือนโตที่ว่าเจ้าเมื่อถามหา
อ๋อเฮือนตัวนั้นบ่
ว่าง โดย
เออเป็นยังไงเป็นยังฮะอยากกินนมบ่ฮะอยากกินขนมบ่กินบ่ขนมน่ะใช้ขนมบ่เคยไว้เอามาให้เพิ่นอยู่อะอยากกินขนมอยู่บ่จักอันนี้
กินนมบ่
เอ้ยเนาะ
ใกล้แต่อยู่เบิดช่องซะแล้วบ่อยู่แล้ว
ขึ้นไปไปพี่บ้านไป
อ๋อแต่เก่าบ่ได้อยู่เฮือนบ่
โดย
อ๋อ
แต่เก่าน่ะเพิ่นไปหามะขามละ
เอาตังค์บ่นี่
โดย
เอาตังค์ก่อนเด้อ นั่งก่อน เย็นดีเนาะหม้องนี้เนาะ
เออ
เออ
นั่งจนอยากหลับพู้นแหละมันเย็น
โอ้ ก็พออยู่เนาะหม้องนี้เนาะ
อืม
เย็นเบิดมื้อเลยแม่นบ่นี่
ไผมาก็ต้อง รับพู้นแหละได้ตื่นหนึ่งช่วงตื่นหนึ่งในเมื่อไผเมื่อมัน
โอ้ นอนอยู่นี่เนาะ <laughs> คันเฮ็ดเตียงดีๆนั่งอยู่ให้คักแหละเนาะ
โดย โดย มาแต่ได้ บ่อยู่เห็นแต่
ไปบ่อยู่
หมอน้อยนี่นะ
สองคนน่ะเนาะบ่ค่อยอยู่
โดย
ขอจงใหม่
เรือน
อีเต้ากับบ่ขอด
เฮาไปไปเผาบ่ไปเผาบ่หรือว่าได้ไปหยังอันนี้ส่ง
ไป แบบ
ไปดูดน้ำใส่ยามมื้อแลงแล้วก็ขึ้นมาสี่ห้าโมง
ไปหว่านพุย หว่านพุยใส่
อ๋อไป
แล้วก็ดูดน้ำใส่
อ๋อไปบ้านพุยใช่บ่
โดย
กะข้าวก็งามปกติกันบ่เฮายามนี้กะ
โดยแม่น งามขนาดเพียงพอมัน
โอ้
มันแดดเนี่ยนี่มันก็เปลืองแล้วเนาะของโค้งมันก็ดินแตกเขิบเด้ล่ะ
มื้อนี้วันหยังเนาะ วันเสาร์บ่ โอ้
ที่สิบห้า
เลขสิออกอยู่บ่วันเสาร์
ออกเลขเวียด
เออ
สิบอกเลขบ่
<laughs>
<laughs> บอกว่าใช่ลองดูคือบอกแม่นแท้
โดยชุดนั้นพันมาแล้วเอาไก่มาให้เนาะบอกเขาเขาก็
<laughs>
ใครมาให้
ถือ ลาวนี่แหละใส่กระลังมา
โอ้
กระลังนะก็
เอาไก่บ่
อ๋อพันว่าว่าใช่เอาเอาไก่มาให้บ่
หลายล่ะ โดย ไก่ก็ไก่ปุ๊บปุ๊บ
<laughs> เออ
ถอกออกเพราะว่า มีอยู่สิบโต
เออ
บอกปู่บอกย่าเพิ่นก็บ่ซื้อ
ก็เจ้ายันมันบอก
บัดแล้วเพิ่นว่า แม่นหั้นใดสองเทื่อเลยพาแต่คืนนอนนี่นะ
เออ
อือ ชุดนั้นก็ขี้เข็บ ว่าม่วนม่วนหน่อยมาเอามุนเฮือนนะว่าเออ
<laughs>
นั่งไปนั่งมาว่าขี้เข็บแล่นตัดออกมาใส่ว่าเอ้า
เออ
แล้วบอกปู่บอกย่าเขาก็บ่ซื้อเบิดแล้วออกขี้เข็บโกย มื้อเลขไก่เอานะเขาเจ้าถือแค่แซวได้
เลยเลย
เฮาว่าอ้าว เฮาพันเห็นเล่าว่าเอาไก่มาให้สิบโตซื้อโลดว่ามื้อนี้ ก็ถือ บัดแล้วพ่อบ้านมาถามว่าพันยังมื้อนี้โอ้ยบ่ได้พันว่ะ แต่พุ่นแน่มาเล่นนำ
เออ
มาคนบ่ได้ขาดเลยนี่มาคุมื้อ
อ๋อ
เขาว่ามาได้ได้โอ้เย็นว่ะ ไผมาก็แว่
ไปมากับแม่ไปมากับแม่แล้วบ่เดี๋ยวนี้
โดย
อ้ายมานั่งอยู่พี่อ้ายบัดนี้
เฮ้ยมานั่งพี่ เขานั่งสูงกว่า
โอเคเอาเอานั่งนี่
อืมแม่กับลูกไปนั่งหิน
โอเค โอเค
นั่งอิน
เนาะ บ่มีศาสตร์บ่เอ่ยศาสตร์บ่ได้มีหยังศาสตร์มีบ่
ดู
ศาสตร์บ่มีเนาะ
บ่มีพอพื้น
เออเนาะ ก็ภาพก็สิอยากมืดแหน่จักหน่อยพ่อพี่น้องเอ้ย ว่าให้เอื้อยเพิ่นมานั่งอยู่พี่ก็ได้มันมัน
ย้อนแสง
โอเคเนาะ
อืม
<laughs> แล้วก็สิคุยกับเอื้อยไปเรื่อยอะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮาก็บ่ได้มาแต่โดนน่ะเนาะ
อืม
ก็คิดฮอดคิดถึง <laughs> ซื้อข้าวมาให้มื้อนี้
โดย โดย
ซื้อข้าวมาให้อัน กระสอบหนึ่งเนาะสามสิบโลนี่แหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็เป็นเงินผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นที่ฝากไว้กับบ่แสนเนาะมื้อนี้เฮา
โดย
ซื้อข้าวมาให้
แดดอะไรว่ามาเนี่ย
แม่นแม่นแหละ
อืม
อ้ายบ่ได้เฮ็ดเตาบ่จ้ะซุมื้อนี้
บ่ได้เฮ็ด
บ่ได้เฮ็ดบ่
โดย
เออบ่เป็นหยังคือว่าคือบ่เฮ็ด
ห้ามข้าม
อ๋อเฮ็ดเป็นช่วงบ่
เฮ็ดเป็นช่วง
โดย
อืมโดยโดย เฮ็ดเป็นช่วงเนาะ
อืม อยู่เทิงก็เย็นดีได้
เย็นอยู่บ่เทิง
โดย
เออ
กลางคืนนี่ป้าโต
แต่ก่อนเราอยู่นี่เนี่ยเคยคิดเคยหยังอยู่ว่าสิได้เรือนใหม่นี่
อืมบ่เคยจักเทื่อ
<laughs> โอ้ยเนาะ <laughs> ก็ดีมุกดีใจนำเอื้อยเนาะพ่อพี่น้องที่เราได้เรือนใหม่เนาะ
บ่เคย โดย
ตอนที่ว่าแสนมาเห็นเอื้อยครั้งแรกอะนะเนาะ
<laughs>
<laughs> อันนี้ก็เป็นไม้เรือนเก่านั่นเด้เนาะ
โดย
เออ คือว่าอะไรอ้ายเด้อ
โดย
เฮาออกแบบเฮ็ดดีกว่านี้เด้อเรื่องเตียงเรื่องหยังเด้อ คันว่าเป็นไปได้ก็หาให้มันดีกว่านี้ว่าซั่นซะนี่สักหน่อยก็ ไปนั่งนี่ก็โดดลงฮักเจ็บย้อนเด้นี่
ไม่บอกแม่บ้านก็มานั่งนำ
<laughs> โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดให้มันดีๆนะคัน เด็กยังฮักเลยนี่ไผจะมานั่งฮักนี่
เขาหย่ม
โอ้
ตะกี้ก็บ่ได้ฮักเดะ
เด็กน้อยนั่งยุ่มบ่ผู้ใหญ่บ่คือผู้น้อยโอ้
โดย ผู้ใหญ่นี่แหละหย่ม
ผู้ใหญ่ก็ยังยุ่มเนาะ โอ้ย
เฮ็ดดีกว่านี้แหละ
มันก็เย็นได้แท้นี่
อืม
มาก็หย่ม
ไฟมาไฟแว่
ฮัก
เนี่ย
อืม
<laughs> โอ้ยเนาะ
ปูสิบ่ได้ตอก
ไปหาอยู่หากินหยังจ้ะอ้ายซุมื้อนี้
ตึกแห่หนองห้วย
อืม
ไปสระ
สาปลาหาหยังบ่
โดย
โดย
มีอยู่บ่อันปลากะซุมื้อนี้กะ
มี
มีอยู่พอได้กิน
มีอยู่เนาะ
พอได้กิน
อืม แล้วบัดนี้
มันน้ำลายออก
นอกจากเรือนชานแล้วนี่ เป็นเครื่องใช้เครื่องครัวในเรือนชานนี่ของเอื้อยมีอยู่บ่นี่น่ะ
บ่มี
บ่ได้มีบ่
บ่
โดย
เออ
บ่ได้มีหยังเลย
ถ้วยบ่วงชามหม้อนึ่งหม้อแกงมีอยู่บ่บ่มีเลยแม่นบ่
บ่มี
เออ
พอแต่มาอยู่ในนี้ตำบิดตำบ่ บ่มีหยังเลย
บ่มีหยังเลย
โดย
ว่าง่ายก็เราออกมาออกเรือนมาแล้วว่าซั่นเนาะ
โดย
ออกเรือนมาแล้ว เรายังบ่มีหยังว่าซั่น
โดย
อืม
รถล่างก็ยังบ่มี ขี่เลยนะ
โดยโดยโดย
มีแต่ก็อยากไปไสก็แต่ไปซื้อแนวกินก็ยืมรถหมู่
ซื้อแล้วกินบ่
โดย
ซื้อไสอะ
บ้านพู้นแหละบ้านแบงพู้นแหละ
อืม บ้านแบงติ
โดย ถ้าบ่มีรถก็บ่ได้ ไป
โดยโดย จั่งใดก็ตั้งมุกตั้งใจเอาได้บัดนี้เนาะ
โดย
เงินชาติเฮาก็ไล่ส่ำนี้แล้วก็คือว่าสำบ้านสำเมืองหมู่แล้วบัดนี้เนาะ
โดย
เฮาได้ส่ำนี้แล้วก็ อาศัยก็ดีมุกดีใจนำเอื้อย หลายพ่อพี่น้องเอ้ย
อืม
ที่เพิ่น มีส่ำนี้แล้วเนาะ
โดย อยากได้แต่ไผกับน้ำ <laughs> เท่านั้นแหละ <laughs> โว้ย
ก็โอเคแล้วจ้ะเนาะเอื้อยเนาะจังใดก็
โดย
สู้ๆต่อไปเนาะ
โดย
โดยโดยว่าแสงก็สิได้ขอตัวกลับได้เลยบัดนี้เนาะ
โดย
จังใดก็สู้ๆเด้อเอื้อยเด้อ
โดย
อ่าสบายดีอยู่ดีมีแฮงเด้อี
สบายด
โดยโดย ก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ว่าแสงก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ต้องขอขอบคุณขอบใจแม่กาไซและก็แม่รอนเนาะที่เฮ็ดเรือนให้กับเอื้อยเรือนเนาะ ก็ขอให้แม่ทั้งสองอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีขอให้ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ความปรารถนาเด้อเนาะขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเนาะสาธุ ก็ ว่าแสงก็ดีมุกดีใจนำเอื้อยเรือนหลายๆเนาะที่เพิ่น มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ เฮือนซานอยู่เนาะ เพิ่นก็ก็สิพัฒนาไปเรื่อยเพิ่นน่ะพ่อพี่น้องเอ้ยตามที่เฮาถามเอื้อยกันเนาะเพิ่นก็ว่าสิปลูกผักปลูกหญ้าไว้กินเนาะเดี๋ยวเฮาก็สิมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเรื่อยๆเนาะว่าความ ชีวิตความเป็นอยู่ของเอื้อย อ่าเปลี่ยนแปลงจังใดเนาะแต่ละเดือนแต่ละปีพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนาะก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสงก็สิได้ขอตัวกลับแล้วเนาะก็ขอขอบคุณขอบใจ ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามาติดตามรับชมช่องบ่าวแสนเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ว่าแสงก็กล่าวคำว่าสบายดี